สวัสดีครับ ผมจะพามาดูไอ้สมุนไพรสด ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใน ตำรับยาแผนโบราณของไทยเรา ซึ่งอยู่ในยาตำรับยาเบญจโลกวิเชียรหรือ ตัวยาห้ารากเพชรสว่างก็เรียกนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพรวมของต้นสมุนไพรตัวนี้เลยครับ อันนี้คือ ลำต้นของ เท้ายายม่อมนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปครับ นี่ครับมีกิ่งก้านออกมา เดี๋ยวผมให้ดูใบ ครับลักษณะ ของใบเท้ายายม่อมไอ้ตัวนี้ ที่อยู่ยอดๆมันปลายมันยัง เหมือนออกทู่ๆนะครับ แต่ถ้าใบ อย่างที่อยู่ กิ่งที่มันแก่มันก็จะใบก็จะ มีปลายแหลมขึ้นมา ครับเดี๋ยวดู ภาพชัดๆเลยครับ เห็นไหม ซึ่งใบก็จะออกตาม ลำต้น ใบก็จะออกตาม ตามข้อ ข้อ ของลำต้นนะครับ นี่คือเท้ายายม่อม ปกติ อันนี้ดอกมันร่วงไปนะครับจริงๆดอกมันจะเป็น ดอกสีขาว เท้ายายม่อมจะมีอยู่ สองแบบนะครับแต่ตัวนี้ มันจะมีดอกแดงกับ ดอกแดงกับดอกขาว ตัวนี้คือตัวที่เข้ายาห้ารากนะครับมันจะคนละแบบกับตัวเท้ายายม่อมที่เอารอไปทำแป้งอันนั้นเขาเรียกเท้ายายม่อมชนิดหัวอันนี้มันเป็น ไม้ยืนต้น ต้นนี้ผม การเพาะปลูกนะครับก็จะตัด ผมก็ตัดอย่างนี้มาเลยครับ ตัด ตัดกิ่งแล้วก็มาเสียบเลยรากมันก็จะออกตามข้อซึ่งเขาก็บอกว่าจะใช้ เพาะเมล็ดหรือตอนกิ่งแต่อันนี้ผมตัด ตัดกิ่งที่แก่แล้วเอาไปเสียบเพาะชำ ก็ได้ครับ เท้ายายม่อมอันนี้ถ้าเป็นเท้ายายม่อม เท้ายายม่อมดอกขาว ตามตำราโบราณก็มีกล่าวอีกชื่อหนึ่งว่ายั่นธรณี หรือ ปู่เจ้าหายใจไม่รู้ขาดนะครับ ถ้าเป็นลำต้น ลำต้นมันเนี่ย ก็จะมีรสจืดเฝื่อนสรรพคุณขับเสมหะ ให้ลงสู่เบื้องต่ำขับพิษไข้หัวก็คือ หัดสุกใสดำแดงแก้ไข้นะครับถ้าเป็นรากนะครับรากรสจะมี รสชาติจืดจืดขืนนะครับแก้พิษงูแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้ แล้วก็แก้อาเจียนแก้หืดไอแก้พิษฝี ถอนพิษไข้ ทุกชนิด ประเภทไข้เหนือไข้กาฬไข้พิษไข้กาฬก็ ก็แก้นะครับอยู่ใน ตำรับยาเบญจโลกวิเชียรยาห้าราก สำหรับ เท้ายายม่อมเท้ายายม่อม ตัวนี้เรา ตอนสมัยเรียนเราก็จะคุ้นที่เราท่องบอกว่าย่ามีลายยายมีรูสำลีอุดหู คือตองแตก ย่ามีลายนะ ก็จะเป็น ย่านานะครับพอเราตัด หน้าตัดออกมามันก็จะเป็นลายๆส่วนยายมีรูเขาบอกว่าเป็นเท้ายายม่อมแต่จริงๆแล้ว เท้ารากเท้ายายม่อม รากก็คือเราก็จะขุด จากข้างล่างนี้ขึ้นมา รากจริงๆไม่มีรูนะครับแต่ปกติทุกวันนี้ เวลาถ้าเราขุดรากขึ้นมาปุ๊บต้นมันก็จะตายใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้พวกลำต้นนี้แทนลำต้นมันก็จะมีรูรากจริงๆเพื่อนๆจำไว้นะครับมันไม่มี รูนะครับ ลำต้น เราก็ไปท่องกันเอาจำง่ายๆแต่ จริงๆรากไม่มีรูอันนี้คือรายละเอียดของเท้ายายม่อมนะครับแต่ถ้าเป็นชนิดดอกแดงมันจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปทุมราชา แต่ดอกแดงนี้ผมยังไม่เคยเจออันนี้ก็คือดอกขาวนะครับเพราะว่ามันร่วงไปแล้วตอนนั้นมันออกดอกสีขาว ครับ อันนี้คือรายละเอียดของ ตัว เท้ายายม่อม ครับขอบคุณครับ